ไผโทรมาวะ
แซ่บตั๊วขนมแหม
ว่า แม่น โอ้ มันบ่
โอ้
เอาคืนมา
อีหยังเลยน่ะ โอ้ย ซุมื้อนี้พกฟองน้ำเนาะ กินนำแหน่
เฮ้อ
กินนำบ่ได้เนาะ โอ้ย กินอ่าง กินนำแหน่
เอา กินก็ได้ ไผโทรมาวะ
แซ่บตั๊วขนมแหม
ว่า แม่น โอ้ มันบ่
โอ้
เอาคืนมา
อีหยังเลยน่ะ โอ้ย ซุมื้อนี้พกฟองน้ำเนาะ บ่มีนำเขาติ
ไปไปไป หนี บ่ต้องกินแล้ว
สมน้ำหน้า บ่มีนำเขา พกฟองน้ำ